พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้บ่ได้ไปไสไกลเด้อพี่น้องเด้อพา พาพี่พาน้องนะครับมา มาเยี่ยมชมฟาร์ม มาเยี่ยมชมคอกน้อยๆนะครับ ของตัวผมเองนี่แหละพี่น้องเฮาก็ ได้รับเกียรตินะครับ จาก มือฉมังนะครับมือจับควายนะครับสาวสวย พี่น้องเฮาน้องกิ๊กนะครับมา มาจับให้นะครับมาจับควายให้นะครับ นี่พี่น้องเฮา เป็นได พาพี่พาน้องมาเบิ้งนะครับแล้วก็ สิว่างได้ล่ะเว้าจาพูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เป็นการแนะนำหรือว่า ชี้ชี้นำนะครับบ่ได้เป็นการแนะนำหรือว่าชี้นำ ใส่คอกใดใส่ตัวใดนะครับ ให้เป็นการพิจารณา ของผู้เลี้ยงควายผู้พัฒนาควายเอาเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สืบสาวเล่าเรื่องสืบสาวหาเสือหาสายเอาเองพี่น้องเฮา นี่นะครับผมก็เป็น สื่อนะครับ แต่ว่า สื่อของผมเองนี่คือ ผมนะครับเป็นคน ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เลี้ยงเองนะครับ พัฒนายุคคอกเจ้าของ ก็มีนะครับบ่แม่นว่า มีกล้องมีโทรศัพท์เราสิ ย่างไปถ่ายเอาเลยบ่แม่นนะครับผม ผมเลี้ยงจริงนะครับ พัฒนาจริง แล้วก็ซื้อขายจริงพี่น้องเฮา นี่นะครับ ตัวผมเองก็บ่ได้เน้นตามกระแสมากมายเด้อพี่น้องเด้อเอาตามทุนตามห้อนที่เจ้าของมีนะครับ อ่ามี แม่บอกแม่พันธุ์พี่น้อง มาแนะนำนะครับ นำเขาไหม แต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นว่านี่เด้อพี่น้องบ่แม่นว่านำเขาเพิ่งนำเขาเด้โดนเติบแล้วแต่ว่าบ่ได้ออกสื่อนะครับตัวนี้ ก็ผมเอามาได้ประมาณ อย่าบังครับอย่าบังยับหนี้ยับหนี้คน <laughs> เออให้จับควายซื้อนะครับให้จับควายซื้อบ่ได้มาบังกล้องเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่พี่น้องเฮานะครับ อ่าเพิ่นว่าเป็นควายสายอีสานนะครับเพชรอุดรเฮานี่ล่ะพี่น้องครับปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยเขาฮ้อนเขาสิงุดหงิดจังหน่อย เป็นแม่ท้องนะครับตัวนี้ อ่าได้มาจาก น้ำตะพอนะครับ เป็นนายหอยใหญ่ ผู้เพิ่นหูกว้างตาไกลนะครับเพิ่น แนะนำผมก็เลยไปเบิ้งก็เลยมัก ก็เลยแบ่งเพิ่นมานะครับในท้องเป็น เงินอุทัยนะครับปลาเงินอุทัย ได้สี่ห้าเดือนนี่แหละพี่น้องเฮา ตัวนี้เป็นควายเขาเล่ นะครับ ควายเขาเล่ถึกตาพ่อค้าพี่น้องเฮา คนพี่บ่าถึกตาผู้สาวนะครับ ผู้เฒ่าโบราณได้กล่าวไว้นะพี่น้องเฮานี่ เป็นควายเขาเล่นะครับ หัวหมุมใหญ่ข้อหัวโหนกเขาข้อดี เป็นควายลำตัวยาวพี่น้องเฮา ที่ผมมักนะครับคือลำตัวของเพิ่นแล้วก็ ในท้องเพิ่นนะครับเป็น เพิ่นว่าเป็นเงินอุทัยนะครับนี่ เพิ่นผสมเงินอุทัยไว้สี่ห้าเดือนแล้วพี่น้องเฮานี่ โอ้ บอกเรียงความ ความมักเนาะมักไผมักมันพี่น้องครับนี่ โอ้ย้อนแสงพี่น้องเฮา
บ่ยืนบ่อยากนิ่ง
ขออภัยพี่น้องเฮา มันย้อนแสงนะครับ นี่พี่น้องครับเป็นควายไทยกว้างนะครับไหล่กว้าง แล้วขอเบื้องทางหน้าบัดนี้
ยืนยืน
นี่ไหล่กว้างนะครับ หน้า นะครับหัวโหนก พูดนะพี่น้องเฮาเอิกไงแข้งขาไง โอ้ยเป็นได้พี่น้องเฮาปากไงนะครับ นี่ โอ้ยกว้างแห้งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อเอิกเพิ่น ขานี่ยืนบ่ยืนชิดนะครับ พูน ก็เป็นควายมีอายุบ่พี่น้อง อ่า เจ้าของเพิ่นว่านะครับอันนี้คือเจ้าของเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับลูกตัวที่สาม ในท้อง แต่สายตาผมผมก็มันน่าจะเป็นลูก ลูกสี่ลูกหาแล้วนะครับอันนี้คือสายตาผมเด้อ แต่เพิ่นไล่เขาให้ก็คือหนึ่งสองสามนะครับ ลูกสามตัว ตัวที่สี่น่ะที่เป็นตัวในท้องเนี่ยในในความ ในความคิดผมเด้อนะครับนี่ แต่ว่าเป็นควายที่เชื่องไปซาซานะครับ ไปซาซาเป็นควายออกทรงสไตล์เต้านะครับ ยางหัวมุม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 ไปกินซาซากินเรื่อยๆกินบ่เศร้านะครับ นี่เขาจะกินอันนี้คือผมเลี้ยงใส่หญ้าแพทย์นะครับเนี่ย หญ้าแพทย์หญ้าไว้ ธรรมดานี่ครับมันก็จะกินมุมมุมไปซานี่แหละพี่น้องเฮา กินซาซาแต่บ่เศร้า เป็นควายลำยาวนะครับยาวขาใหญ่หาง เลือกหางลาม นี่พี่น้องเฮา เป็นผสมปลาเงินอุทัยไว้ผมก็เลยจัดมาซะตัวพี่น้องเฮา นี่ ได้การ ร้อย สี่สิบสี่สิบเอ็ดนี่แหละพี่น้องครับ โอ้ย้อนแสง เอาบาดนี้พี่น้อง เบิ้งไปเรื่อยบอกกันไปนํนะครับพี่น้องเฮาตัวที่สองสาวสาวหน่อยสาวสวยตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นำเสนอเป็นควายหน่อยที่ กระดูกแข้งขาใหญ่ถอยหลังอีกก้าวหนึ่งครับ บึ้ม บ่ทันเป็นเสียกเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันเป็นเสียกนะครับนี่ ว่าสิเอาไปยางสนามน้ำมูเพิ่นก็บ่ทันได้เป็นเสียกนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ เบิ่ง นี่นะครับ ลูกพอทองเอกเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ ลูกพอทองเอก เป็นควายล่ำแข้งล่ำขาใหญ่นะครับ เล็บพี่น้องมึงเอา พูน
งาม
เล็บงามคอแข้งคอขาใหญ่ พี่น้องข้อดีนะครับข้อสไตล์เงินอุทัยนะครับ เป็นควายข้อกายดีพี่น้องเฮาพูน เบิ่งพี่น้องครับ นี่พี่น้องเฮาเป็นได จินตนาการของผมก็คือ ผมอยากมีควายแบบนี้นะครับ ข้อแบบนี้ขาแบบนี้กระดูกแข้งขาจังสี่นะครับ จินตนาการคือความอยากได้นะครับแล้วก็ผมสิพัฒนาเอาให้มี ให้เป็นควายท้องอยู่นำผมแล้วก็ อ่า เป็นควายที่ผสมอยู่นำผมแล้วก็ท้องอยู่นำผม แล้วก็ให้มีลูกเกิดเป็นเล่าของเจ้าของเองนะครับ นี่คือความตั้งใจเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เพราะว่า เจ้าทองเอกนี่เนาะ อ่าปู่เพิ่นเป็นเงินอุทัยนะครับพอเพิ่นนี่เป็นบิ๊กอุทัย นะครับ แล้วก็จังมาเป็น อ่าทองเอกนะครับ แล้วก็มาเป็นตัวนี้แหละพี่น้องเฮานี่ นี่พี่น้องเฮา
ขี่เมืองพร้อม
แข้งขากระดูกแข้งขา หน้าตาพี่น้องครับเบิ่งเอาคุณ ปากใหญ่หัวใหญ่กับบาน อันคอที่ผมสิแก้คือเขานะครับส่งเขาที่ผมสิแก้ นี่ขอตำนี้คือส่งเขานะครับ เขาบ่เปิด ปันใดพี่น้องเฮา ได้มาทางแม่นะครับแม่หัว มุมมุมเขา เขาบ่เปิดนะครับได้ทางทางแม่แต่ว่าเอิก เป็นแข้งเป็นขาเป็นลำคิงเป็นลำโตเป็นเอิกเป็น มดสุแนว ได้พอมาหมดนะครับ บ่ได้ตั้งแต่ เขาพี่น้องเฮา นี่ นี่ละคือผมมองที่ผมสิแต่งนะครับ ที่ผมสิหาพอมาแกะ ผุนแม่พี่น้องเฮา สิได้เห็นพี่น้องพี่น้องเฮาให้ผมฝึกก่อนนะครับสิได้เห็น อย่าง อ่าไปกวนหมู่อยู่นำสนามนี่ดอกพี่น้องเฮานี่ นี่ นะครับ ตอนนี้ก็สิร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับร้อยสามสิบกว่าพี่น้องเฮา นี่ควายน้อย บ่ทันถึงปีนะครับ แต่ว่ากระดูกแข้งขานี่ ว่าผมว่ามันแปะนางพ่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่นะครับตัวนี้ อันเปรียบเทียบแล้วนะครับเปรียบเทียบแล้วก็ติให้พี่น้องฟังน้ำเบื้องน้ำนะครับคือ ควายตัวนี้เป็นควายที่ ขาหลังเหยียดนะครับ มีขอแข้งขอขาเหยียด เงาหางใหญ่ นะครับ ข้อกาย ขอตีคือเขานะครับ เนี่ยหัวใหญ่คักอีหลีพี่น้องเฮา ข้อกายดีพี่น้องครับ นี่พี่น้องเฮาเนี่ย ขอแข้งขอขาเป็นควายอ้างแต่หน่อยนะครับ มีขอ ขอเสียคือเขาพี่น้องเฮาแล้วก็ ขนหางนี่บ่ลามปานใดนะครับนี่คือคือขอเสีย ตีสู้พี่สู้น้องฟังนะพี่น้องครับนี่ ว่าแม่นไปทายของผู้อื่นหรือไปตีเจ้าของผู้อื่นนะครับของผมผมก็ตีห้าลังบาท <laughs> นี่ทายเขา มาเบิ้งนั่งพ้อยแบบนี้ครับ ผสมแล้วเด้อพี่น้องเด้อผสมแล้วนะครับนั่งพ้อยนี่ผสมแล้ว ผมจินตนาการ คืออยากได้ควายยักษ์แหละพี่น้องเฮา ก็เลย ศึกษานะครับ สายควายใหญ่ควายยักษ์พี่น้องเฮาจนว่า ไปพอ เด็กยักษ์สมัยนี้พ่อสอนี่คือเจ้าคิงคองนะครับ เจ้าคิงคองผมก็เลยเข้าไปเบิ่งประวัติพี่น้องเฮาเจ้าคิงคองนี่ เป็นลูกของสายพอนะครับเป็นลูกของใหม่เขาใหญ่ สายแม่นี่แม่นี่ซื้อวางได้บ่จำบ่ได้ แต่ว่าตัวแม่นี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับ ในจินตนาการของผมก็เลยว่าถ้าผมอยากได้ควายยักษ์ ตอนแรกนะครับ ผมอยากได้ลูก เป็นเป็นสายของ ของลุงเพชรนะครับ บัดนี้ ผมก็เลยกลับลำนะครับบ่เอาแล้วสายลุงเพชร ผมเลยอยากได้แบบจินตนาการเนาะอยากได้ห้าเทียมีควายยักษ์ควายใหญ่ที่เกิดในคอกเจ้าของนะครับคือยังเจ้าคิงคองจังซี่นะพี่น้องเฮาเพราะว่า มีตัวอย่างเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่เขานั่นแม่ของคิงคองนั่นเป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับ ตัวนี้คือกันพ่อยพันล้านนี่ครับเป็นลูกของเบิ่มพันล้าน บัดนี้ผมเลยให้หมอโจมาผสม ไม้เขาใหญ่นะครับเข้าไปแล้วตอนนี้ พี่น้องเฮา เอารบกวนนะครับรบกวน จับนั่งพ่อย สวยๆยืนสวยๆให้นะครับ
ท่วมหัวมิบ
ย่างเข้าไปเลยครับย่างเข้าไปย่างเข้าไปเลยจับเขาถอยจับยืนดีๆครับคนออกไปเลยครับ ออกจากหน้าจอไปเลยครับคนนะ พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่พี่น้องเฮา ยืนดีๆยืนดีๆยืนขาหลังดี
ยับยิกยับยิก
ๆขาหนึ่ง
ถอย ถอยถอย
พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว เบิ่งเอาพี่น้องเฮา นี่นะครับ จินตนาการของผมก็คือนะครับ สายตาผมเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเอ่อสิไปย่องกับมดสุหมองสุบอนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ ควายตัวนี้นะครับผมผมสิแก้ข้อ นะครับ คือข้อเขาเนี่ยบ่ถึงไรนั่นคือควาย ควายหมอบพี่น้องเฮาควายหมอบควายกลมต่ำ ควายบ่ยกบ่เฉิดนะครับซึ่งผมมองแล้วคือสายลุงเพชร ข้อบ่ จินตนาการผมนะครับคือข้อมันแก่ข้อบ่ได้เอาง่ายๆซะไป นี่ครับ ผมก็เลยเสียจอใหม่ใส่กลับลำทันที หลังจากที่ ซื้อน้ำเชื่อของ เพชรสยามนะครับผมตั้งใจเสียวเพชรสยามใส่ตัวนี้ ผมมักกระดูกแข้งขาเขานะครับอยากได้ควายยักษ์พันธุกรรมควายยักษ์ของลุงติ๊กนะครับแต่ว่า มาเบิ่งแล้วควายเจ้าของ มันข้อบ่บ่เก่งพี่น้องเฮาว่าไงว่าข้อบ่เก่งนะครับ ผมก็เลยเอาหันไปใส่เจ้าไม้เขาใหญ่บัดนี้ พี่น้องเฮาเพราะว่าเห็นผลงานเขาก็เห็นแล้วนะครับเห็นหลายตัวแล้ว คือความพอใจผมมีนะครับ เป็นควายแม่ที่ นี่ครับวงเขาขั้นซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ เราก็ข้านเขาใหญ่เอามือรบกวนเอามือใส่เบิ้งครับ เบิ้งข้านเขานะครับใหญ่ ตัวนี้ข้านเขาใหญ่ แล้วก็วงเขาน่าสิเป็นขั้นซ้อนนะครับว่าเขาเขาตกออกมาเลยเด้อพี่น้องเฮานี่ ตอนที่ผมซื้อมานี่ คือเขาอยู่ประมาณนี้นะครับตอนที่ผมซื้อมาได้นำเขาเด้ อันนี้คือผมเอาไปให้ อ่าเสียโซ่นะครับเปี่ยมชัยฟาร์ม เป็นแต้งเขาให้นะครับตอนที่ผมเอาเขาสนามตอนแรกเลยนี่คือห้อยขูดเขานะครับนี่คือห้อยขูดเขา แต้งเพื่อหยังครับ หนึ่งเนี่ยมันสิบ่มีแมงแบบนี้พี่น้องเฮานี่เนี่ยถ้าเขาบ่แต้งนี่นี่เห็นบ่มันสิมีแมงนี่ มันสิขั้นบ่นี่มันสิขั้นมันคือยังบอกง่ายๆคันคนเป็นเขียวแค่แม่นะพี่น้องเฮานี่ มันก็สิขั้นมันก็สิหะคอกหะลักนะแล้วก็เวลาผมเอาเข้าสนามนี่น้องมันนี่มันสิชะโลม สิชะโลมน้ำมันยากนะครับเหลือบ่เงาบ่งามพี่น้องเฮา ถ้าเฮ็ดจังซี่แล้วมันเงามันงามเนี่ย เหตุผลมันไม่มีหยังครับเนี่ยแต่งให้มันสวยงามพี่น้องเฮา นี่คือนี่คือบักแรกที่ที่ออกมาจากผมนะครับนี่ นี่ผมซื้อมานี่ผมมาเฮ็ดนี่คือนี่คือโค่นเขาแหลกเลย นี่ผมมาเฮ็ดนี่เอาไปให้เสียโซเปี้ยมใช้ฟาร์มเฮ็ดให้นะครับเสริมสวยให้ นี่พี่น้องเฮา นี่ บัดนี้เนี่ยมาอยู่ของผมนี่มันออกบัดนี้กระดานใหญ่ไปเรื่อยบัดนี้พี่น้องเฮานี่เบิ่งเอา เนี่ยสิบนิ้วอันคุรูคีรีของผมนี่เบิ่งเอาโลดพุ่น เบิ่งตัวพุ่น เบิ่งทีละ นี่พี่น้องเฮากระบาลเริ่มใหญ่ออกไปเรื่อยนะครับหัวก็เริ่มโหนกออกมาเรื่อยพี่น้องเฮา แต่ว่าไหล่นะครับ ไหล่กว้างแต่ว่าข้อบ่ยกพี่น้องเฮานี่เป็นควายข้อเป็นควายข้อต่ำพี่น้อง ผมก็เลยสิเอา เลยเอาสายผม ผมเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วนะครับคือผมเบิ่งแล้วว่า สายลุงเพชรนี่เป็นควายข้อ บ่เก่งปานใด สำหรับสายตาผมนี่พี่น้องคัน คันแย่งก็ขอโทษขออภัยแล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับก็คือผมสิ แก้ไขในคลิปต่อไปนะพี่น้องเฮา อันนี้คือคือเบิ่งผมเบิ่งหลายๆคลิปเบิ่งหลายๆ สิ่งหลายอย่างแล้วนะครับแต่จริงๆแล้ว ถ้าสิไล่สายกันอีหลีพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเบิ่งเอาหลัก เบิ่งเอาหลักเบิ่งเอาตัวที่มันส่งลูกเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งควายนะครับบ่จำเป็นต้องว่าไปฟังความเว้าคนก็ได้พี่น้องเฮา เอาเอาที่เห็นผลงานแล้วก็การจ่ายลูก แล้วก็ อ่าเขาเอิ้นว่าไงล่ะ เบิ่งเบิ่งเอาโลดพี่น้องครับ มีคลิปให้พี่น้องได้ศึกษาอยู่ดอกนะครับ จังอ่าเพชรอุดรนั่นสินะครับ ก็ เจ้าของเก่าเจ้าของเดิมเพิ่นนะครับของเพชรอุดรเพิ่นก็ว่าเพิ่น หลายๆคลิปนะครับก็บอกว่าตรงกันนะเทีย <laughs> ข้างล่างเทียก็ว่าเป็นลูกในคอกข้างล่างเทียก็ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับผมก็เลย เอาเอาสายตาพี่น้องเบิ่งเอานะครับแล้วก็ เงินอุทัยนะครับเงินอุทัยนี่เป็นควาย ออกจากปากของลุงยุ่นลาดเงาพี่น้อง อ่าขออนุญาตเด้ออ่าครูวุฒินะครับผมขออนุญาตถ้าพี่น้องอยากเบิ่งย้อนขึ้นไปเบิ่งคลิปครูวุฒินะครับ อ่านั่นคือเพิ่นไปสัมภาษณ์ลุงยุ่นลาดเงานะครับ ควายเจ้าเงินอุทัยนะครับพ่อใหญ่เงินป๋าเงินอุทัยเฮาเนี่ยนะครับที่ผมมักที่ผมชื่นชอบนี่ครับ เป็นควายมาจากตลาดนัดนะครับแล้วก็บ่จากเสือสาย พี่น้องเฮานั่นแหละที่หลายๆคนก็ไล่เสือไล่สายกันไปก็บอกกันไป แต่อันนี้คือออกจากปากผู้ที่มือแรกที่เพิ่นจับมานะครับจับมาจากตลาดนัด ทับท่านพี่น้องเฮา นั่นคือป๋าเงินอุทัยนะครับ นี่ก็ย้อนขึ้นไปเบิ่งหลายๆคลิปเอาพี่น้องเฮา ศึกษาเอานะครับเอาสายตาจากของบัตรพี่น้องเฮาผม จังเนี่ยนี่ผมบ่จังค่อยแมนนั่งพ้อยนี่ อ่า ผมบ่อายจังเม็ดเลยพี่น้องเฮา ผมบ่อายเลยว่าแม่เขานี่สูงร้อย บ่ถึงร้อยสี่สิบนะครับผมบ่อายเลยอันนี้คือพันธุกรรมที่เพิ่นว่าไงล่ะ ก้าวกระโดดนะครับคือเลือดเขาเข้ากันกับเบิ่มพะลานนะครับนี่ ก็ส่งลูกมาเป็นร้อยห้าสิบได้จังสี่พี่น้องเฮา แม่เขานะครับอยู่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่นำหนองทรายนะครับเพชรชลัดฟาร์มพี่น้องเฮา นั่นล่ะแม่เขาอยู่หันล่ะครับนะผม อ่าบ่ปิดบ่บังนะครับเอาตรงๆเลยนะครับแม่เขาบ่ได้เป็นควายใหญ่ควายยักษ์พี่น้องเฮา อันนี้ให้เครดิตคอกเพิ่นนะครับที่ผมไปขอแบ่งมา ให้เครดิตคอกเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นพัฒนาควาย จากแม่น้อยๆนะครับแต่พันธุกรรมก้าวกระโดดแบบนี้นะพี่น้องเฮานี่ใหญ่ ส่งลูกมาร้อยห้าสิบนี่พี่น้องเฮาแล้วก็ เขียวคู่แรกคือมัธยสุดครับผมยังมีหวังว่าเดี๋ยวนี้มันต้องมันต้องร้อยห้าสิบห้าให้ได้นะครับเนี่ย มันต้องเป็นไปได้นะครับเนี่ย เนี่ยคือความหวังผมเนี่ย วันนี้ผมก็สิพัฒนาเอาลูกเขานะครับในสั้นลูกเขาเนี่ย ซึ่งผม อ่า ตอนนี้ผสม ไม้เขาใหญ่ไปแล้วนะครับผมอยากได้แบบเด็กหน่อยยักษ์ๆคือจังเจ้าคิงคองนะพี่น้องเฮาเนี่ย ผมก็เลยใส่ ไม้เขาใหญ่ไป นะครับเพื่อนะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่แล้วก็แก่ข้อจักหน่อยพี่น้องเฮา นั่นคือจินตนาการที่ผม มองไว้นะครับ เพราะว่าส่วนอื่นผมถือว่ามามาดีเติบแล้วนะครับ เงาหางที่ใหญ่นี่ บั้นท้ายที่มาของเบิ่มพันล้านนะครับ หางใหญ่ นะครับแล้วก็หางยาวอยู่ถอยหลังจักหน่อยนะครับ โปรโมเตอร์ เบิ่ม นี่นะครับ กล้ามเนื้อกระดูกแข้งขามาหมดแล้ว หางผัวหางเลือกหางลามมาแล้วได้เบิด พี่น้องเฮาถ่ายมังนาวตัด มาแล้วนะครับ ที่ผมแจกคือแจกข้ออย่างเดียวครับ ตอนนี้ เบิ้งเอิกเขาพี่น้องเฮาบัดนี้เที่ยวเอิกเขาสิเต็มบัดนี้เอา นี่ยังย่อนๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ้งเอานะครับ เที่ยวว่าเอิกเขาสิเต็ม นี่ มันสิน้อยสิใหญ่ส่ำใดพี่น้องคิดเอานะครับ จินตนาการเอา อันนี้คือจินตนาการของผมผมเห็น ควายตัวนี้จับมาแรกๆนะครับเป็นสาวฟันน้ำนม น้อยๆ นะครับมีแต่กระดูกมา มาใหญ่มาอ้วนอยู่นี่นะครับ ส่งรูปขึ้นไปจากของเก่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นยังบ่เสียเลยครับ ป๊าดมันใหญ่ปานนั้นสิอายซั่นวะ น้องบัวแดงนะครับชัยภูมิ ขอกเก่าของพลอยพันล้านพี่น้องเฮา เกิดจากแม่บ่สูงบ่ใหญ่นะครับ เอาเป็นว่าแม่เขาสูงบ่เกินร้อยสามสิบเจ็ดนะแม่เขานะ นะครับ เดี๋ยวผมสินำจีบแม่เขามาไว้คอก ถอยหลังอีกก้าวหนึ่งลูก อึ๊บ นั่น เป็นไดพี่น้องเฮา นี่นะครับมองผมสิแจกคือแจกข้อจักน้อยหนึ่งนี่แหละพี่น้องเฮานี่
จังสิได้บ่
นี่แหละครับคือ จินตนาการที่บ่สิ้นสุดนะครับการพัฒนาที่บ่สิ้นสุดแล้วก็บ่มี ข้อใดถือข้อใดผิดเด้อพี่น้องเด้อลองผิดลองถือเอาเองนะครับเบิ่งตามสายตาพี่น้องเฮา ให้พี่น้องจินตนาการแล้วก็พัฒนาตามสายตาเจ้าของนะครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องเบิ่งว่าหมดดอกมื้อนี้นะครับเบิ่งสามตัวคำแล้วเว้าหลายพี่น้องเฮา อ่า ในคลิปหน้าจังสิเบิ่งที่ผมผสมเพชรสยามไว้นะครับมีแม่ร้อยสี่สิบเจ็ดที่ผม ผสมเพชรสยามไว้นะครับแล้วก็ร้อยสี่สิบห้าเป็นควายที่ผมนำเข้าในการพัฒนาก้อนหมูประมาณสามปีที่แล้วพี่น้องเฮา ก็คือผมผสมตัวนี้ผสมเพชรลำโขงไว้แล้วนะครับหลังสงกรานต์สิได้เห็นลูกนะครับพี่น้องเฮา อ่านี่ อ่าแต่พลอยพันล้านนี่ น่าสิจบคลิปมื้อนี้แล้วพี่น้อง <laughs> จบคลิปอยู่พลอยพันล้านนี่แหละพี่น้องครับนี่จินตนาการ บ่สิ้นสุดแล้วก็บ่มีผู้ใดถือผู้ใดผิดพี่น้องครับนี่ เว้าไปตามตาตามเห็นพี่น้องเฮาผมเป็นคนตรงๆนะครับ อ่าอาจถืออาจผิดกะ กะกะฝากพี่ฝากน้องที่ชมเอานะครับ นี่ วันนี้ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ อ่านางเอกนะครับ ที่มา เอ่อเฮาเฮาได้แสดงหนังบ่ครับ ได้แสดงหนังบ่เหรอ บ่ดิเนาะ เอายืนดีๆครับยืนดีๆยกยกขึ้นครับยกขึ้นยกขึ้นไม่ต้องยู่ครับยกขึ้นยกขึ้นเขาแตะเข้าเข้าอยู่จักเลยครับแตะเข้าอีก นั่นพี่น้องเฮา คือผมฝึกมาดีแล้วนะครับพลอยพันล้านนี่พี่น้องครับนี่ อ่า เป็นไหน ขอบบุญขอบคุณนะครับที่เบิ้งที่ติชม กันด้วยดีเสมอมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับทั้งอยู่ไทยทั้งอยู่ต่างประเทศ นะครับฝากติดตาม ข้อน้อยๆนะครับเพื่อ พัฒนาแล้วก็เป็นแนวทางให้พี่น้องต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ โอ้ภาพนี้คืองามเถอะวะยับของมาสาคุยกันหน่อยเจ้านาย เออจับเข้ามันขึ้นมาเนี่ยจับมืออีกครั้งหนึ่งครับ หันออกมาค้นมาเนี่ย ค้นนะครับหันออกมาหันหน้าทางกล้องพี่เออ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้งามงาม พูดพี่น้องเฮา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ